ได้ยินเสียงเพื่อนข้างๆหรือยัง บทเรียนจากวาฬ 52 เฮิรตซ์ เราเคยสงสัยกันไหมคะว่า ทำไมในบางครั้งเสียงของเราเหมือนจะไม่มีใครได้ยิน หรือเราอาจรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เราพยายามจะสื่อออกไปเลย มันเหมือนเราอยู่ในโลกใบเดียวกัน แต่เหมือนอยู่กันคนละจังหวะเสียง เรื่องราวที่จะเล่าในวันนี้มาจากวาฬตัวหนึ่งค่ะ วาฬที่มีชื่อเสียงว่าวาฬ 52 เฮิรตซ์ วาฬตัวนี้ไม่ใช่วาฬธรรมดา แต่เป็นวาฬที่ร้องเพลงด้วยความถี่เสียงที่ไม่มีวาฬตัวไหนฟังรู้เรื่อง วาฬ 52 เฮิรตซ์จึงใช้ชีวิตลำพังมาเกือบตลอดชีวิตของมัน แล้วอะไรที่ทำให้เสียงของมันโดดเดี่ยวขนาดนั้น และเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตในโรงเรียนของพวกเรายังไง มาค่ะ จะมาค้นคำตอบไปด้วยกัน วาฬตัวนี้ทำให้เราเห็นว่า ความโดดเดี่ยวไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์ แต่มันเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงและความเข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในโรงเรียนมากๆค่ะ ลองนึกภาพห้องเรียนของเราดูนะคะ ในห้องเรียนอาจมีเด็กบางคนที่พูดไม่เก่ง หรือคิดไม่เหมือนใคร เด็กเหล่านี้อาจถูกมองว่าแปลก แต่จริงๆแล้ว พวกเขาอาจแค่มีความถี่เสียงที่แตกต่างจากพวกเรา เหมือนวาฬ 52 เฮิรตซ์ที่ไม่ใช่วาฬที่ผิดปกติ แต่เพราะความแตกต่างนี้เองที่ทำให้มันพิเศษ เรื่องนี้ชวนให้เราตั้งคำถามว่า เราเคยฟังเพื่อนของเราจริงๆไหม หรือบางครั้งเราแค่ได้ยินแต่ไม่ได้พยายามฟังสิ่งที่เขาอยากบอกเราเลย ในโรงเรียนการฟังและเข้าใจคนรอบตัวเป็นทักษะสำคัญค่ะ ไม่ใช่แค่สำหรับความสัมพันธ์ แต่ยังช่วยให้เราสร้างทีมเวิร์ก ทำกิจกรรม และเรียนรู้อย่างมีความสุข การเข้าใจความแตกต่างของแต่ละคนในโรงเรียน เปรียบเสมือนการปรับคลื่นความถี่ให้ตรงกันค่ะ ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเอง มีมุมมองและวิธีการแสดงออกที่แตกต่างกัน ลองนึกถึงกลุ่มเพื่อนในห้องเรียนเรา อาจมีเพื่อนที่พูดเร็วเหมือนคลื่น 25 เฮิรตซ์ หรือคนที่เงียบๆเหมือนคลื่นต่ำๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เราควรเรียนรู้ที่จะปรับตัวและเข้าใจกัน นี่คือสิ่งที่วาฬ 52 เฮิรตซ์สอนเรา แม้จะมีเสียงที่แตกต่าง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีค่า บางครั้งสิ่งที่เราต้องทำคือตั้งใจฟังและเข้าใจ เสียงที่คนอื่นอยากบอก แม้มันจะไม่เหมือนสิ่งที่เราคุ้นเคยก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วค่ะ การฟังเพื่อนข้างๆ ไม่ใช่แค่การได้ยินเสียง แต่เป็นการรับรู้ถึงความรู้สึก ความต้องการ และความคิดที่เขามี เพราะในโลกนี้ ไม่มีใครควรที่จะต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนวาฬ 52 เฮิรตซ์ และในโรงเรียนเราสามารถสร้างพื้นที่ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งได้ค่ะ ดังนั้นได้ยินเสียงเพื่อนข้างๆหรือยัง ถ้ายังลองฟังดูนะคะ เพราะบางครั้งสิ่งที่เขาอยากบอก อาจเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ในโรงเรียนไปตลอดกาลก็ได้ค่ะ